สวัสดีครับพี่น้อง ชาว YouTube สกุลสกุลครับผม วันนี้รถ กับข้าวอร่อยนะครับ
อันนี้อิหร่านครับอันนี้อิหร่าน
บลใบกระโดน อิหร่านอิหร่าน <laughs> นะครับ นี่สมศักดิ์
อยากเบิ่งหยังอยากเบิ่งหยัง
เบื้องยังครับนะเบื้องยังนี่ซอสหอย
เครื่องปรุงครับ
เบียร์เครื่องปรุงเครื่องปรุง
ทางนี้ขนม
มะมงมาม่านะ
ปะหงปะหอมหมวก
อมหมวก
ถุงมูถุงไม้ถุงมือบูบีมีเบิดครับ
กล้องโกโปร
เขาเขา
มีกระป๋องก็มีครับกระบอกเข้าไปได้ไหมล่ะ
นี่ นี่ห้ามกระป๋อง
อืม
อ่าอันนี้บลูทูธนะ
ลูกไฮโลก็มี
ลูกไฮโล
ไปพาพี่น้องเขาเบิ่งข้างในบ่เนี่ยแม่น
หมอหนึ่งเขาอันนี้เบียร์ความเซิง
อ่า
อันนี้มีผู้ครับ
อันนั้นบาลาใบบุด
เออ อันนี้
บาลาใบไทยแลนด์
ไอ้
บุดน้อยไปรับดัก
<laughs> บูดหน่อยโมแมนน้ำดากน้ำอึก มานะครับ
เดี๋ยวเห็นพอดี
ของเต็ม เออพากันเลือกของนะครับ
มาม่าครับมาม่า
มาม่า
ต้มยำกุ้งครับ
มาม่า โต้ยากุ้งนะครับ
ฮะ
เออ
แต่หมูสีเขียวไหมหมูสับไหมหมูสับไหม
นี่ไงจัมโบ้หมูสับอ่ะ
อันนี้บีบีครับบี
หมูสับไอ้ลำสีเขียวนะ
ของนัว
ก็ใช่ไงหมูสับไง
มาม่ามาม่า
สีเขียวไงสีน้ำเงินน่ะ
นี่ของสดครับ
ใช่เขียวแบบนี้มันจะเขียวแบบ
กับข้าว อาราเบ้ครับ
โอเคแล้วสีมาทาก็ได้เนาะ
นะครับ กับข้าวเยอะแยะนะครับ
เราก็อะไรวะ
กับข้าวมากมาย กระโปรงกระเป๋า ครับ เตายงเตาย่าง เห็นมี
ได้ส่งพริกแกงไงกลม
มีอะไรบ้างในตู้เย็นมีลูกชิ้น ปลาไก่
พริกแกงอะไร
เส้นก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวครับ นี่
ต้มมานั่นน่ะ
ติดแอร์
แกงอะไร
บลูทูธลองเพลง อ่า
แกงอ่องแกงเผ็ด
มีหลายครับหลากหลายเลือกดูเรียกชมกันนะครับ นะครับด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาสนจิตสนใจ <laughs> เรียกดูเรียกชมกันนะครับรถ กับข้าวไทยในอิสราเอลนะครับ นะครับ
อานามิ
มีหลากหลายให้เรียกชมเอ็มลงเอ็มร้อยนะครับ
พี่แก่เอาเลย
มีหลากหลายสูแนว นะครับ อ่า
พี่แก่ไม่เหมือนกันนะ
เออเราขาวก็มีครับเราขาวไหวก็มี
นี่มัน
ของไทยอะไร
สองแปดห้าก็มีครับสองแปดห้า อ่าสองแปดห้า ก็มานะครับ มีอย่างแน่ ผงนัวผงนัว อายิโนมาโตะ วุ้นเส้นอ่า หลากหลายครับ เออ เออ
โอ้ยยังไม่พอเบียร์ไม่เห็นเลย
เออ อ่ะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะเรียกของกันครับบัดนี้ สวัสดีครับ